สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัสสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel วันนี้ก็อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาคือเก่าเนาะพี่น้อง วันนี้ก็สิมากินส้มมะขามเนาะ ส้มมะขามคุยผักขะแยงพี่น้อง หากันนอนตื่นเนาะมื้อนี้ตื่นมาก็อยากส้มพี่น้อง เด้อพี่น้องกินส้มนำกันเด้อ แจ่วปลาแดกเนาะพี่น้อง เด้อพี่น้องกินส้มนำกันเด้อ ก็ตื่นนอนมานี่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินกับบ่าวลาวสองคนเนาะ ซุมผู้หญิงเขากินไปแล้วเนาะรอบหนึ่ง
มามา
ตื่นนอนมาก็อยากส้มพี่น้อง
พูดแจ๋วแล้วคักเลย
ตาสว่างเลยพี่น้อง
เมี่ยงกับผักกะแยงเนาะ คักเด้อ ผักกะแยงหาววะ
ขามก็มีสองคกเนาะคกส้มคกหวาน
ได้ได้ อย่างเงี้ย กินกับผักหยังกับบ่คือผักขะแยงเลย กับมะขามอ่ะ
เนาะตอนปลาแดก
น้ามันยังจะค่าย กิน
นี่มะขามกกหนึ่งมัน เป็นกกหวานเนาะกินแล้วมันออกฝาดๆ นวลหน่อยแต่ในลาย เขาว่าสิมาปั่นข้าวนะมื้อนี้ บ่ฮู้สิมาจักโมง แต่ว่ามาค่ำบ่จ๊ะ
มาค่ำคือปีกายนี่บ่จ๊ะ 11 12 โมง
ผักขะแยงบ่ได้ล้างแล้วเนี่ย
เอามาแล้วก็
โอ้ย เดี๋ยวล้างก่อน มีกระเด็น ผักขะแยงมาพี่น้อง
เริ่มอิ่มเลยแล้วเนี่ย ปอดนะ กินแล้วจะแคบ ในมันไง
ส้มมะขามกินบ่ได้หลาย บ่เกินสองสามหน่วย
ตึกส้มยังมันจะสิแซ่บ จะไปง่วงนอนน่ะมากินเด้อ
นอนมากินตาสว่างเลยพี่น้อง
เฮ็ดงานโรงงานแล้วมักง่วงนอน
ส้มเป็นเจ็บแข้ว
มะขามเบิดเดี๋ยวก็มากระทันเลยจักหน่อย กินไปเรื่อย
บ่แต่ส้มกินเด้ ทานแล้วก็ต่อบักม่วงแม่
ๆ ไว้แนวนั้น ยำมะม่วงอีก ม่วงกระซอบัก ไปแล้วขออิ่มไป <laughs> จ้ะ แซ่บแซ่บ จอดนำเดียว
เหลือคนเดียวพี่น้องบัดนี้ โอ้ย เจ็บแข้ว กินส้มแล้วก็จะไปหาขุดหนานผัก ขุดคุ้มหมากพริกต่อพี่น้อง อันนี้มันยังแดดอยู่เนาะ แดดบดจังสิไป
ก็มี
ไม่ไปเขียนเอารถเข็นนะ
เฮ้ยเนาะ
ที่3 โมงแรง
โอ้เอาไว้แล้วพี่น้อง
เขาจะมาจากโมงเนาะ
เบิดมังนี่ก็สีเศร้าเลยพี่น้อง
โอ้ยเขาจะมาจากโมงเนาะโอ้ย
มาตอนใดก็ออกมาตอนนั้นแหละ
เด้อ
ช่วงนี้รถปั่นเข่าบ่อยากว่างมาเลย
จ้างเขามาปั่นยามกลางคืนอยู่
ยามกลางคืนแหละเข่าเหียโตดี
เกิดมากลางคืนน่ะ ส่วนใหญ่จะ กลางคืน
เห็นได้เนาะจังบรุษอันนี้บ่
ปั่นยามกลางคืนบ่อยากปั่นใดเนาะ
เออ
มันบ่ค่อยเห็นหุ่งนะมันเข่ากับเฮียเนี่ย
เอาตัวนั้น บ่ได้ นั่นเจ้าขลนครวย ขลนครวย ขลนครัว
โอ้โห
เงินอยู่ใส่
ก็อยู่นั่นแหละ
บ่
ก็อยู่ตรงกระโบแหละ
โอ้
เหลือปลาตัวเดียวไหม
เอาเลยพี่น้องบ่ไหวละ ส้มแห้ง
มันบ่ถือ
เดี๋ยวตาชมตาวาดนะ
โทรเบิดได้บ่
ผักขะแยงกับบ่เปิดกันเนาะ โอ้เจ็ดแขว โอเคน้องพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้สันนี้ก่อนเด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง